ครับผมก็กราบขอบพระคุณนะครับ ผมอ่าคุณพี่วรันรัตน์นะครับ ผมแล้วก็พี่ดาวนะครับ ผมอ่าที่เมตตานะครับ ผมอ่าน้องช้างตกงานนะครับ ผมก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผมคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังมุ่งมั่นปรารถนานะครับอ่าเดี๋ยวจะป้อนของพี่ดาวก่อนนะครับ ผมส่งตะกร้านะครับ ผมอ่าเทเลยพวกน้องฟ้าเทเลย น้องก็หิวครับ ผมส่งตะกร้านะครับ ผม อ่า แล้วก็ของพี่ อ่าวรรัตน์นะครับ ผมสี่ตะกร้า สี่ตะกร้านะครับผม ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ผมกราบขอบพระคุณนะครับ
หกตะกร้าครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณนะครับ ผมพี่ดาวนะครับ ผมแล้วก็คุณพี่อ่าวะ ลันรัตน์นะครับ ผมกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ผมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผมคิดสิ่งใดก็สมหวังมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ผมก็สาธุบุญด้วยนะครับ ผมที่ได้ช่วยเหลือน้องช้างตกงานนะครับ ผมอ่าสาธุสาธุนะครับ ผมก็